อย่างที่บอกไว้นะครับบอกไว้เป็นประมาณเอ่อเกือบเกือบเกือบเดือนเลยนะนะครับเราเกริ่นไว้เกือบเดือนแล้วล่ะนะครับบอกว่าวันนี้นะจะมีศิลปินมาสัมภาษณ์ที่ Best Radio ด้วยนะครับสามหนุ่มสามมุมและหล่อทั้งนั้นนะครับหล่อบาดใจสาวทั้งนั้นเลยนะฮะนะครับวันนี้นะครับนะตามคำสัญญานะครับว่าจะมีศิลปินมานะครับนะฮะเรามาทักทายกันเลยก่อนดีกว่าว่ามีใครบ้างนะฮะอ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
อ่านะครั
ับ
ับ
บอ่าให้ให้ให้แนะนำตัวทีละคนก่อนละกันครับ
ครับ
อ่า
รุจเดอะสตาร์ครับผมแก่สุดครับ
ครับ อ่านะครับพี่รุจเดอะสตาร์ครับ
ครับครับ
อ่าท่านต่อมาครับ
เป็ก ผลิตโชคครับเด็กสุดครับ เฮ้ย
ครับ
ไม่จริง
อืม ครับ
กลางครับ
ดิวเดอะสตาร์ครับเด็กมากๆครับ
ครับผมนะฮะนะ
เหนื่อยที่สุดในโลก
ทั้งทั้งสามหนุ่มเลยนะครับทั้งสามหนุ่มเลยนะครับนะคุณรุจเดอะสตาร์คุณดิวเดอะสตาร์แล้วก็คุณเป๊กผลิตโชคนะฮะ
ครับ
ทั้งสามได้เคยมาที่เบสนะครับหลายครั้งแล้วแหละนะครับ
ครับผม
นะยังยังจำผมได้ไหมครับ
จำได้ครับ
อืม
จำไม่ได้ก็คงจะ
พี่รุจอ่า
ว่าแปลกมาก
รุจจำได้นะฮะแต่ว่าดิวดิวดิวมาครั้งก่อนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เจอ
เป็นดีเจอโต้สัมภาษณ์ใช่ไหมฮะอ๋อนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ครับ
เป๊กเนี่ยก็ เอ่อผมไม่เคยสัมภาษณ์นะครับก็จะเป็นดีเจออโต้มากกว่า นะครับปกติจะเป็นช่วงออโต้นะฮะอ่ะนะ
ครับ
ผมก็มา
ครับ อ่ะนะครับวันนี้นะครับอากาศร้อนนะครับมาขอนแก่นไปทานอะไรบ้างยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วฮะน้องดิวซัดคอหมูย่างไปสิบจาน
เรียบร้อยมาขอนแก่น ยังครับผมมาขอนแก่นทานโรตีสายไหมครับ
โรตีสายไหม
เกี่ยวกันไหม
โรตีสายไหมนะฮะขอนแก่นนี่นะฮะถ้าเป็นพูดถึงอาหารแนะนำนี่จะเป็นส้มตำครับตำบักหุ่งนะฮะ
ครับ อืม
ตำบักหุ่งไก่ย่างนะครับ
ครับ ครับผม
อร่อยแน่นอน
ครับตอนที่ทานมาแล้วครับแต่ว่าพอดี
อืม โอ้ย
น้องดิวเพิ่งบินลงมาถึงนี่เองครับ
ไม่มีโอกาสได้ทานเลย
ครับ
คือน้องดิวเนี่ยล่าสุดไปไทย เอ็ม วี เพลงนางฟ้ามา
ครับผมใช่
อ๋อครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็เลยเพิ่งบินลงมาจากฟ้าเมื่อวาน
แล้วครับ
อ๋อนะ
ถึง ขอนแก่นเมื่อเช้านี้พอดี
ถูกต้อง
ครับ
ครับ
ไปวิ่งเล่นอยู่กับนางฟ้ามาครับ
ครับนะฮะอ่าเดี๋ยวอ่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเออนะมาถึงมาถึงพี่เป๊กก่อนแล้วกันนะครับพี่เป๊กเป็นไงมาไงนะฮะมีน้องๆหลายๆคนอยากรู้นะว่าเออทำไมเป๊กเนี่ยมาเป็นไงมาไงมาอยู่กับ
ใช่
Exact ครับ
ก็จริงๆแล้วเริ่มมาจากการที่ได้ร่วมงานกับเอ่อ Exact ตอนครั้งคอนเสิร์ต Michael Jackson Tribute to Michael Jackson ครั้งที่แล้วตอนปลายปีใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็แล้วแบบพอได้มีโอกาสเจอกับพี่พี่ผู้ใหญ่แล้วก็พี่บอยก็พี่บอยก็เลยลองชวนมา
อืม
มาลองทำอ่าทำงานกับ Exact ดูก็เลย
ครับ
ลองมามีเพลงซิงเกิลหนึ่งที่อยู่ในอัลบั้ม Voice of Love นั่นแหละครับ
ครับนะฮะ
อืมครับได้มาร่วมงานกัน
ครับพูดถึง Voice of Love นี่นะครับก็จะมีศิลปินมากมายมีใครบ้างเอ่ยครับ
ครับ อืมมี
แปดคนใช่ไหม
สิบเอ็ดคนครับ
ใช่ครับมีสิบเอ็ดคน
อ๋อสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนก็เป็นแปดนักร้อง
คือจะบอกว่ามี มีหนึ่งกลุ่มก่อนนะที่มีสามคน
ครับ
ครับแปดนักร้องกับ
คือวีฟิโอ
อ๋อวิวิชิโอหรือเปล่า
คน ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับ นะฮะ
อะไรเลยครับ มีเดอะสตาร์ห้าคนครับเดอะสตาร์ห้าคนมีรุจนะครับ
อืม ใช่ครับ
มีดิวนะครับมีน้องแกรนนะครับ
ครับผม ครับผมฟลุกครับ
มีน้องฟลุ๊ก แล้วก็มีน้อง
แก้มครับ
ถูกต้อง
อืม
และพี่บี้ไม่มีครับ
ครับ ไม่มีครับโตก็ไม่มี
<laughs> ไม่มีเหมือนกันครับผม
ครับ
ครับนะฮะ
แล้วก็อีกอีกสามคนนะครับ
อืม
ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าใหม่นะครับที่เรา
ครับ
หน้าใหม่แต่ว่าผลงาน
อาจจะไม่คุ้นหน้ากัน คือหน้าหน้าใหม่ในการทำงานกับพวกเรานะ
ใช่
ครับ
ครับแต่ว่าเป็นหน้าเก่ามากใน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 แกรมมี่นะครับ
<laughs>
นั่นก็คือ เป๊กผลิตโชคนั่นเอง
โอ้
ครับผม
นะครับน้อง
my god ครับ
ใช่
น้ำชา
ครับผมแล้วก็มีพี่เอนาริน
ครับส่วนอีกคนหนึ่งนี่ก็จะเป็นบุคคลลึกลับนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ
อืม
ต้องกดเอา
<laughs> ใช่
นะฮะ
มีพี่เอนาริน
ก็คือพี่เอนรินนะครับ คนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านละครเวที
ใช่
ครับ
ครับผม
ครับ
คนคนที่ร้องเพลงอ่าประกอบละครโรงแรมผีป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วครับที่เราเล่า
อืม
ทำให้เรารู้สึกขนลุกครับ
ใช
ใช่ครับเธอ่หลอกฉันฉันหลอกเธอ
ไม่ใช่ครับ
นะ
<laughs> นะอ่านะครับเดี๋ยวเราอ่ามาพูดถึงเพลงก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับพูดถึงเพลงก่อนแล้วกันนะครับอ่าตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดของพี่รุจก็จะเป็นอา
ครับ เธอหลอ่กฉันฉันหลอกเธอครับผม
เธอหลอกฉันฉันหลอกเธอ นะครับเพลงนี้ก็ อ่าได้อ่า
ครับผม วิดีโอครับ
วี ซี โอมาร่วม featuring
ก็เป็นหนึ่งในสองเพลงนะครับในอัลบั้มนี้ที่การทำงานร่วมกับวิดีโอนะครับก็จะ
อืม
ครับ
เป็นลักษณะของเพลงที่มีการประกอบของดนตรีเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นป๊อปป๊อปร็อกนะครับรวมกับ
ใช่ครับ ใช่
คลาสสิกคลาสสิกครับก็เลยเป็นออกมาเป็นอย่างนี้แหละฮะ
ครับ อืม
คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นการพูดคุยกันระหว่างเสียงร้องกับดนตรี
ฟังแล้ว ใช่ ใช่ครับออกมาแบบว่าทักว่านายเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ครับ
<laughs>
อืมนะครับแล้วเพลง
ใช่
ทีเดียวเลย
นี้เพลงเพลงนี้เนี่ยนะครับถูกถามถึงมาแล้วก็ขอมาเยอะพอสมควร
ครับ ครับผม
เนื้อเนื้อหาเรื่องของเพลงนี้พูดถึงอะไรครับ
เนื้อหาก็คือเรารู้ว่าแฟนของเรานะฮะ
ครับ
เขามีกิ๊กนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำเป็นไม่รู้นะครับ
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่อยากเสียเขาไป
ครับ
นั่นแหละฮะเป็นซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนื้อหาเพลงนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า
อืม ครับ
อืม
อืมนะครับแล้วก็มีวิซีโอมีคุณเป้คุณป่านคุณปุ้ยนะฮะ
ครับ ปุยครับ
ปุยครับปุย
อ๋อปุ้ยนะฮะ
ครับ
ใช่
อ๋อนะครับตาไม่ดีนิดนึงนะครับ
ครับถึงแม้ว่าจะดูตัวดูตัวดูปุ้ยนิดนึงนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแต่ว่าชื่อชื่อชื่อปุยนะฮะ
อ่านะครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ส่วนมิวสิกวิดีโอนี้ได้คุณชามนะฮะคุณคุณ
ครับน้องถ้วย
อืม
ชาม
นั่นเองนะครับ
พี่ชามครับชาม
คุณชามคุณช่วย
ครับ
ครับผมชามชาม
คุณชามนะฮะคุณชาม
ครับผม
ชามแปลว่าเสน่ห์อย่างเงี้ย
ใช่เขา
อืม
ใช่ป่ะพี่
เป็นอ่า Miss Thailand Universe นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่เล่นยากนะครับเพราะว่าเราต้องทำอารมณ์ให้มันให้มันให้มันได้กับ
อืม อืมใช่
อารมณ์ของคนที่ถูกหลอกนะฮะ
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่ารู้
คือ คือรู้อะแต่ว่าคือไม่สามารถทำอะไรได้
ครับ
รู้คำโลก
มันเป็นอารมณ์แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกประมาณนั้นนะฮะ
ครับแล้วแล้วแล้วอีกคนหนึ่งอะไรน้องยิบสองยิบสี่นี่มีมามา
แต่ต้องได้
ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ร่วมไหมฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ครับไม่เกี่ยวครับนั่นนอกเรื่องนะนอกเรื่อง
นอกประเด็นตลอดเลย
ครับผม
นะอ่ะโอเคนะครับเพลงนี้ก็ดาวน์โหลดได้ที่อ่าอ่าดาวน์โหลดได้ตัวไหนครับอ่าโค้ดดาวน์โหลด
ครับ จริงๆแล้วถ้าหากว่าจะดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ในอัลบั้ม Voice of Love ได้นะครับ
อืม
อืมครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นของรุจเองเนี่ยก็จะเป็นดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองศูนย์ครับ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ก็จะมีทุกเพลงของรุจเลยตั้งแต่หมดเวลาแก้ตัวนะครับไล่มาจนถึงเพลงล่าสุด
อือฮึ
ใช่ครับของผมบ้างครับ
ครับ ครับผมอ่า
เดี๋ยวเพิ่งเสียยังไม่ถามถึงเพลงนายเลย
<laughs> อ่าได้อ่าอ่ายัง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 อ่า
ใจเย็นๆ
อ่านะครับนะก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่าดิวก็ส่งเพลงนางฟ้าใช่ไหมเป็นซิงเกิลล่าสุด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับก็มีหลายเพลงนะจะเป็นเพลงกลัวความมืดเพลง
ครับผม
แรกทั้งใหญ่แค่ได้รักเธอนะครับหัวใจกั้นฟ้า
ครับผม
ยังไม่ได้เห็นดาวนะครับนะขึ้นอันดับหนึ่งหลายชาร์ตหลายคลื่นนะครับ
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ล่าสุดส่งเพลงนี้นะครับเพลงนางฟ้านะครับ
ส่วนเพลงนี้
ครับ
นะฮะเป็น
เพลงสิงโตหรือเปล่า
นี่เลยสิงโต
เพลงสิงโต
อ่า นะครับนางฟ้าเพลงนี้พูดถึงอะไรครับ
เพลงนี้นะครับเพลงนี้เหมือนกับเราเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมาก
ครับ
แล้ว ทั้งชีวิตเราไม่เคยเจอคนคนนี้มาก่อนแล้วคนนี้สเปคมากใช่เลยโดนใจแม่ของลูกเลยทีเดียว
อืม ครับ
อือ
อย่างเงี้ย
ครับ
หือ
ก็คือ
รู้ขนาดนั้นเชียว
ใช่ครับแล้วก็เลยบอกว่าบอกเขาว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยเห็นมาก่อนหน้านี้
ครับ
ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยขนาดนี้มาก่อน
ครับ
ต้องเป็นนางฟ้าเพิ่งหล่นมาจากสวรรค์แน่ๆเลยคนนี้
ครับ นะฮะอ่าแนวดนตรีนะครับปกติจะเห็นแต่ปกติจะเห็นแต่ดิวร้องเพลงช้าๆใช่ไหม
แนวดนตรีครับ เพลงช้าใช่ไหมครับอันนี้มันจะมีจังหวะที่นี่ผสมแบบว่ามีกลิ่นอายของแนวดนตรีหลายๆรูปแบบครับพื้นฐานก็จะเป็นป๊อปนั่นแหละแต่ว่าจะมี
อืม ครับ ครับ
ฟังก์เข้ามาหน่อยมี
อืม
แจ๊สเข้ามานิดนึงมี โซลเข้ามาอีกนิดนึงเป็นแบบว่าเป็นกลิ่นๆของหลายๆสิ่งมารวมๆกัน
นะครับ อ่านะครับ ครับเป็นประมาณประมาณ soul pop แล้วมีกลิ่นของ funky อ่าเข้ามาร่วมแจมด้วยนะครับนะฮะเพลงนี้
ใช่ครับ
เอ็ม วี ออกมายังครับ
เอ็ม วี กำลังถ่ายทำครับ เอ็ม วี ถ่ายทำเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ครับคือเมื่อวานเนี่ยคือผมจะต้องมาทัวร์ขึ้นวิทยุกับพี่เป็กแล้วก็พี่พี่พี่รุจใช่ไหมครับแต่ว่าผมผมติดถ่าย
ครับ ครับ
เอ็ม วี เนี่ยผมไม่ได้มาไม่ได้ผมเลยมาวันนี้แทนนะฮะก็เอ็ม
อืมนะครับครับ
วี ถ่ายไปแล้วนางเอกน่ารักมากครับ
ครับ
นางฟ้าจริงๆครับคือพี่ศรีริต้าเจนเซ่น
ครับ
อืมนะครับสิริเจ้าเจนเซ่นโอ้สวยครับคนนี้
เอ๊
พระเอกก็หล่อมาก
ใช่ครับผม
ครับ
พระเอกเป็นใครเอ่ย
พระเอกคือพี่ <laughs> ดิวเดอะสตาร์นี่แหละครับ
อ๋อ ไม่รู้ไงเพราะเอ็มวียังไม่ออก
มันมันเขินนี่ตรงคำว่าหล่อมากเนี่ยจะพูดเลยขยงปากทันทีเลยฮะ
เออ ครับ
อาจจะเป็นดิวสี่หรือเปล่า
เออ
นะฮะ
ดิวเดอะสตาร์สี่หรือเปล่า
ส่วนส่วน เอ็ม วี จะออกอากาศให้ชมกันวันไหนเอ่ย
เอ็ม วี เหรอครับจะออกอากาศให้ชมวันที่สิบหก สิบหกเมษายนครับ
สิบหกสิบหกเมษายน
ครับหลังหลังสงกรานต์พอดีนะครับสงกรานต์
ใช่
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มานั่งดูนางฟ้ากัน
ใช่ครับ
ครับนะครับเพลงนี้ก็ถามถึงพอสมควรนะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะโหลดเพลงนี้โหลดได้ที่
ครับ
เพลงนี้นะครับโหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองครับผมก็จะมีเพลงของผมทั้งหมดเลยนะฮะตั้งแต่เพลงกลัวความมืดแลกทั้งใจก็ได้รักเธอยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวนะฮะหัวใจกั้นฟ้าคนไม่ดีที่รักเธอแล้วก็เพลงนางฟ้านี่ด้วยครับ
ครับ นะครับแล้วก็มี คุณผู้ฟังอยากรู้เหมือนกันนะครับในส่วนของพิธีกรได้ข่าวว่าไปชิมลางพิธีกร
อืม แล้วใช่ครับรายการรายการ
ครับ
Star Club ครับผม
อร่อยไหมฮะ
ช่อง
โอ้อร่อยมากเลยครับชิมละ
ชิมลาง
ช่อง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 ไหนเอ่ย
ครับผมทางช่อง X Channel ครับ
Act Channel นะครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันด้วยเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็น
นะฮะ
เอ็ม วี ของพี่รุจข่าวข่าวของพี่รุจ เอ็ม วีของพี่เป๊กข่าวข่าวของพี่เป๊กหรือ
ครับ
ครับ
ว่าข่าวข่าวของทุกคนใน Exact และ The Star เนี่ยนะ
ใช่ครับ
จะออกรายการ Star Club หมดเลยครับผมก็จะเป็นการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินที่แบบว่าทุกคนติดตามกันอยู่
ใช่ครับมีหมดเลยนะ ใช่
ครับอ๋อ
ครับอาจจะมีศิลปินมาเป็นแขกรับเชิญนะครับหรือว่าอาจจะมีการเปิด
ใช่ครับผม
เอ็ม วี ของแต่ละคนด้วย
มีแขกรับเชิญเป็นศิลปินนะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วออกอากาศช่วงไหนวันไหนบ้างครับ
ออกอากาศวันอาทิตย์ครับทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงเช้าครับถึง สิบโมงนะครับคือทางช่อง
ครับ
X Channel หรือว่าถ้าใครดูไม่ทันก็จะมีรีรันตอนบ่ายสามครับ
อือฮึ
อ๋อครับผม นะฮะนี่คือดิวเดอะสตาร์นะครับอ่ะนะครับท่านต่อมานะครับวันนี้สามหนุ่มสามมุมเลยนะฮะ
ครับ
เป๊กเดอะสตาร์นะครับ
น้องถาม
ฮะ
เดอะสตาร์ครับ
ต่อไปคงจะเปลี่ยนแบบนั้นแล้วนะ <laughs> เป็นเป๊กเดอะสตาร์
จริงก็เป็นได้แล้วนะตอนนี้นะ
ได้พี่เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วไง
เออใช่
นะครับ นะฮะก็มีข่าวออกมานะครับมีข่าวออกมาว่าเออพี่เป๊กเนี่ยนะครับนะพี่เป๊กร่วมงานกับ Exact ครั้งแรกนะฮะแล้วก็ส่งเพลงมีหัวใจแต่ไม่อยากรักนะครับ
ครับ
ในอัลบั้ม Voice of Love นะครับนะฮะ